หน้าฝนแบบนี้อยากจะได้รองเท้าแตะแบบหูหนีบไปสวมไปใส่นะ แนะนำรองเท้า หูหนีบรุ่นนี้ฮะ Rubber Soul รุ่น Fusion Basic เป็นรองเท้าแตะแบบ monotone นะ สีเดียวทั้งคู่เลยนะครับนะพื้นเนี่ยนะนุ่มสบาย support เท้าดีมากๆนะไม่ยวบไม่ย้วยนะคือลูบได้ดีนะ นะพื้นรองเท้าเนี่ยกันลื่นทุกคู่นะเป็นลายขวางอย่างนี้นะกันลื่นกันน้ำนะน้ำหนักเบาสวมใส่สบาย support ดีมีกันลื่นนะ สบายทุกการสวมใส่ปลอดภัยทุกย่างก้าวนะสายเนี่ยนะ ไม่รัดเท้าไม่ไม่กัดเท้าไม่ขูดเท้านะนุ่มสบายมากๆสวมใส่ได้ตลอดทั้งวันนะลุยน้ำลุยฝนได้สบายๆเลยนะ ใครที่อยากจะได้รองเท้านะสวมใส่ในหน้าฝน Fusion Basic นี่เหมาะมากๆนะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่ควรติดตู้รองเท้าไว้นะ เนี่ยนิ่มมากๆนะพื้นสัมผัสดีมากๆนะพื้นรองเท้าเนี่ยดีไซน์นะออกมาให้สอดคล้องกับสรีระของเท้าได้อย่างลงตัวเลยนะนะสีเดียวนะสี นะสีเดียวเลยนะเป็น monotone เลยนะ คุณ มันมีให้เลือกหลายสีมากๆนะแต่ว่าคือเป็นรองเท้าที่มีสีเดียวนะไม่มีสีอื่นปนเลยนะในในในคู่เดียวกันนี้นะ สวมใส่สบายมากๆในราคาสบายกระเป๋านะ จะใส่ยืนใส่เดินนะ ใส่ทำงานใส่นอกบ้านในบ้านได้ตลอดทั้งวันนะฮะ จัดไปครับนะ Fusion Basic จาก Rubber Soul ถูกใจจริงๆครับจัดไป